สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรูปแบบซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปแบบอื่นๆ ครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนเกี่ยวกับรูปแบบซ้ำของรูปเรขาคณิต โดยใช้รูปร่างที่ต่างกันในการเขียนซ้ำกันไปเรื่อยๆนะคะ โดยครั้งที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมครูจะใช้สี่เหลี่ยมวงรีหรือสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมทำเป็นแบบซ้ำกันไปเรื่อยๆสี่เหลี่ยมวงรีสี่เหลี่ยมวงรีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ ในครั้งนี้ครูจอยจะใช้อะไรในการทำเป็นแบบซ้ำต่างๆที่ต่างจากรูปร่างนะคะอ่ะเด็กๆมาดูครูจอยมีอะไรอ่ะมีสามเหลี่ยมเหมือนกันหมดเลย แต่เด็กๆดูสิคะ สามเหลี่ยมของครูจอยเป็นยังไงเอ่ย สามเหลี่ยมของครูจอยขนาดไม่เท่ากันเห็นไหมคะ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะคะ สิ่งที่ครูจอยใช้ในการทำแบบซ้ำครั้งนี้ก็คือขนาดนะคะ เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่ขนาดต่างกันนะคะ รูปร่างเหมือนกันก็คือสามเหลี่ยม ขนาดต่างกันก็คือเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ต่อไปครูจอยจะใช้ครูจอยต้องใช้เป็นขนาดเล็ก ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กเห็นไหมคะครูจอยใช้ขนาดในการเขียนรูปแบบซ้ำในครั้งนี้ก็คือใหญ่เล็กใหญ่เล็กไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปครูจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมอ่าสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่สองครั้ง ขนาดเล็กหนึ่งครั้ง ขนาดใหญ่ สองครั้ง แล้วก็ขนาดเล็กหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะครูจะใช้ขนาดที่ต่างกัน ในการเขียนรูปแบบซ้ำก็คือขนาดใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก เห็นไหมคะครูใจใช้ขนาดในการ เขียนแบบรูปซ้ำนะคะ ต่อไปครูจอยใช้แมลงเต่าทองนะคะ แมลงเต่าทองก็เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ ตัวเล็ก นะคะครูใช้ขนาดนะครูจะใช้ขนาดในการ เขียนแบบรูปซ้ำอ่ะพี่หมีพี่หมีมีตัวใหญ่ตัวเล็กสองครั้งตัวใหญ่แบบซ้ำที่ครูจะใช้ครั้งนี้ก็คือ ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ขนาดเล็ก นะคะ ต่อไปขนาดใหญ่แล้วต้องเป็นขนาดเล็กแล้วก็ เล็กอีกครั้งหนึ่ง ถ้าครูจะใช้หมีมาวางอีก ใช้พี่หมีมาวางอีกต้องเป็นพี่หมีขนาดใหญ่ แล้วต่อไปเป็นพี่หมีขนาดเล็ก สองครั้ง เห็นไหมคะ แบบซ้ำที่ครูจอยในครั้งนี้ก็คือใช้ขนาดขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ขนาดเล็กนะคะ วนซ้ำกันไปเรื่อยๆ วางซ้ำกันไปเรื่อยๆ เขียนซ้ำกันไปเรื่อยๆนะคะ ในชุดการเขียนซ้ำครั้งนี้ ต่อไปเป็นนก นกตัวใหญ่ นกตัวเล็ก นกตัวใหญ่ นกตัวเล็ก นกตัวใหญ่ นกตัวเล็ก ถ้าครูจอยนำนกมาวาง ภาพนกมาวางอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นนกตัวใหญ่ ต่อไปก็เป็นตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเล็ก วางซ้ำกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่าลูกแซก ลูกแซกขนาดใหญ่สองครั้งขนาดเล็กหนึ่งครั้งวางลูกแซกใหญ่สองครั้ง วางลูกแซกเล็กหนึ่งครั้ง แบบซ้ำครั้งนี้ก็คือขนาดใหญ่สองครั้งขนาดเล็กหนึ่งครั้งขนาดใหญ่สองครั้งขนาดเล็กหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะจะใช้ขนาดในการวางนะคะอ่ะต่อไปเด็กๆลองหาดูนะคะแบบซ้ำในครั้งนี้ที่ครูจอยใช้ก็คือกระถางที่เราใช้ปลูกต้นไม้นะคะรูปแบบซ้ำที่ครูใช้ก็คือขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก ถ้าครูจอยนำกระถางมาวางถัดไปเรื่อยๆก็จะเป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็กใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆลองมาดูสิคะว่าในรูปที่หนึ่งหรือที่สอง อันไหนเป็นเหมือนแบบที่ครูจอยให้มาให้เด็กๆติ๊กเครื่องหมายถูกหรือชี้บอกได้เลยนะคะชี้ให้ผู้ปกครองดูได้เลยว่าเด็กๆสามารถบอกได้ถูกไหมว่าแบบซ้ำในครั้งนี้ครูจอยใช้ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก แล้วเด็กๆสามารถชี้ถูกได้ไหมว่ากระถางต้นไม้ ในข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองเป็นเหมือนแบบซ้ำที่ครูจอยให้ เอามาดูในข้อที่หนึ่งใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใช่ไหมคะอ่าใช่แล้วมาดูที่ข้อสองไม่ใช่ยังไงเป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดเล็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในแบบซ้ำตรงนี้ก็ต้องเป็น ข้อที่ หนึ่งนะคะเพราะครูจะใช้ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก ในการเขียนรูปแบบซ้ำไปเรื่อยๆนะคะต่อไปมาดูครูจอยใช้อะไรเอ่ยสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดเล็ก สามเหลี่ยมขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดเล็กเด็กๆคิดว่าอยู่ข้อหนึ่งหรือข้อสองเอ่ยขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ใช่ไหมคะ ครูจอยกำหนดให้ก็คือขนาดใหญ่ ขนาดเล็กขนาดเล็กแต่ข้อหนึ่งเป็นขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดเล็กไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูที่ข้อสองเป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดเล็กเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ที่ข้อสองนะคะ ต่อไปครูจอยให้เป็นกระติกน้ำร้อน กระติกน้ำร้อนขนาดใหญ่ขนาดเล็ก นะคะขนาดใหญ่ขนาดเล็กอยู่หนึ่งหรือสองคะอ่ะเด็กๆลองชี้ให้ครูจอยดูก่อนอยู่หนึ่งหรือสองเอ่ยติ๊กติ๊ก ถูกไหมคะอ่า เด็กๆดูนะคะว่า สิ่งแบบซ้ำที่ครูจะกำหนดให้ก็คือขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ต่อไป อมยิ้ม สิ่งที่กำหนดให้ก็คือขนาดเล็กขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ นะคะอยู่หนึ่งสองหรือสามเอ่ย เอ้ยขอโทษค่ะอยู่หนึ่งหรือสองคะ อ่าสองเพราะว่าเป็นขนาดเล็กขนาดเล็กแล้วค่อยไปขนาดใหญ่ใช่ไหมคะไม่ใช่ใหญ่ใหญ่เล็กนะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่าแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดนะคะในชุดจะในชุดที่ซ้ำกันจะมีกี่รูปก็ได้เรากำหนดขึ้นเองนะคะหรือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดขึ้นเองนะคะแต่จะต้องเป็นชุดที่เหมือนกันซ้ำกันไปเรื่อยๆนะคะเราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ยแบบซ้ำที่เป็นรูปร่างขนาดแล้วนะคะต่อไปเราจะพูดคุยเกี่ยวกับแบบซ้ำที่เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวพบกันนะคะสวัสดีค่ะ